สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีค่ะ ดวงรายสัปดาห์วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ อ่า สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ แล้วนะ เปิดไพ่สามใบคนวันพฤหัสบดีไพ่อยากบอกอะไรคลิปนี้สั้นๆ หก นาที มนุษย์เจ้าสำราญ เดวิล และนอนพนมมือ ความหมายไพ่บางครั้งย้อนแย้ง แต่บางครั้งก็เหมือนคิดทบทวนอะไรบางอย่างอยู่ ไพ่ที่น่ากลัวคือ Devil Devil คือสิ่งไม่ดี การพนัน ยาเสพติด สิ่งผิดกฎหมาย ติดบอลติดหวยอะไรต่างๆ ต้องระวังนะ ต้องระวังนะ ของฟรีไม่มีในโลก รวยเร็วไม่มีอยู่จริง Devil ขึ้นแบบนี้ ข้อแรกต้องเตือนเรื่องของมิจฉาชีพ ต้องเตือนเรื่องของอาชีพที่ไม่ค่อยโปร่งใส ปล่อยเงินกู้ หวยใต้ดิน หรืออะไรใดๆ ต้องระวัง ออนไลน์โดดเด่น การต่างประเทศได้ แต่ถ้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทา ธุรกิจฟอกเงิน หรืออะไรใดๆ ก็ต้องระวัง ย้ำนะ ถ้าทำธุรกิจพวกนี้หรือไปเกี่ยวข้องกับอะไรพวกนี้จะมีปัญหาตามมา มีเรื่องของการหยุดคิดทบทวน อยากจะเอายังไงต่อดี เพราะว่าคนทำงานประจำไพ่เดวิลหมายถึงไม่มีความสุข โดนเอารัดเอาเปรียบ อารมณ์หงุดหงิด เจอคนนิสัยไม่ดี สภาพแวดล้อมไม่ดี มีแต่คนไม่น่ารัก คนขี้โกง คนเห็นแก่ตัว มนุษย์เจ้าสำราญเป็นไพ่ลอง อยากลองอยากเสี่ยงอยากลุยอยากลาออกอยากไปตายเอาดาบหน้าอยากไปหาอะไรใหม่ๆอยากทำอะไรใหม่ๆชีวิตอยากเริ่มต้นสิ่งใหม่แต่บางครั้งก็ยังชั่งใจนอนพนมมือหมายถึงขอทบทวนดูก่อนขอพิจารณาขอประเมินสถานการณ์ก่อนไม่รีบร้อนก็ถือว่าดีนะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไม่ใจร้อนไม่หงุดหงิดเพราะเดวิลเนี่ยส่งผลต่ออารมณ์มากหงุดหงิดยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ อารมณ์ร้อน อารมณ์รุนแรง คิดเยอะคิดมาก รวมไปถึงเรื่องของอะไรหลายๆอย่าง ช่วงนี้มันรู้สึกมันยังไม่ได้ดั่งใจ อยากจะเปลี่ยน อยากจะไป อยากจะจบ แต่มันยังตัดสินใจด้วยอารมณ์ไม่ได้ ต้องรอประเมินสถานการณ์ช้าหน่อย เบรกตัวเอง ถูกต้องแล้วนะคะ ส่วนคนที่ไม่มีสติเนี่ยระวังให้ดีปัญหาตามมาเยอะแยะมากมาย อย่างที่บอกการพนันสิ่งผิดกฎหมาย เรื่องผิดศีลธรรม รวมไปถึงเรื่องชู้รักชู้สาว Devil หมายถึงไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ มนุษย์เจ้าสำราญมากับ Devil แบบนี้ คู่ที่ห่างไกล อันนี้ต้องระมัดระวังให้มาก มีเกณฑ์จะนอกใจ มีเกณฑ์จะนอกกาย รักสนุกหาความสำราญ ส่วนคนมีคู่ที่อยู่ใกล้กัน ช่วงนี้มันดูนิ่งๆ มันดูเฉยๆ ระวังเรื่องอารมณ์ ระวังเรื่องอารมณ์ ก็ไม่แน่ใจว่าเราไม่ได้ดั่งใจแฟนหรือแฟนไม่ได้ดั่งใจเรา มันออกแนวรู้สึกว่าหงุดหงิดไปหมด ไม่ได้ดั่งใจไปหมด หัวร้อนหัวเสีย บางครั้งก็ไม่อยากวุ่นวาย ไม่อยากคุยด้วย บางครั้งก็ไม่อยากอยู่บ้าน อยากออกบ้านไปไหน อยากอะไรลันลาหาความสุขยังไงไม่รู้เนาะ ส่วนคนโสด <coughs> คนโสดระวังอย่างเดียวจะลันลาจะหาความสุขอะไรก็ได้ ให้รู้จักป้องกัน ถ้าน้ำแตกแยกทาง bye bye บ้านใครบ้านมัน ให้รู้จักป้องกัน Devil เนี่ยมันเป็นไพ่หลงระเริงลุ่มหลงมัวเมา ถ้าเราชอบเรามีความสุข แค่รู้จักป้องกัน ระวังโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไพ่แบบนี้ต้องระวังให้ดี แล้วก็อย่าไปหลงรักคนมีเจ้าของ เธอจะกินแล้วทิ้ง เธอจะ one night stand หรืออะไรใดๆก็ตามแต่เธอจะลันลา เธอจะหาความสุขความสำราญ เธอจะนอนอยู่บ้าน หรือเธอจะไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ เปิดแอปหาคู่หรืออะไรใดๆก็ตามแต่ <coughs> สิ่งสำคัญก็คือ อย่าไปหลงรักคนมีเจ้าของ ไอการไปนอกกายหรืออะไรยังไงหาความสุขอ่ะก็ผิดศีลอยู่นะ แต่ก็ดีกว่าไปแย่งผัวชาวบ้านไปเอาผัวเอาเมียเขาเป็นตัวเป็นตนอันนี้ต้องระวัง Devil อ่ะมันเป็นสิ่งผิดผิดศีลธรรมผิดกฎหมาย ยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ อารมณ์พาไป อารมณ์พาไปทำให้หงุดหงิดอารมณ์เสีย อารมณ์พาไปทำให้เกิดความอยากความต้องการแรงปรารถนาต้องพูดกันตรงๆ หรือแม้แต่เรื่องการเงินไพ่ใบนี้ยับยั้งชั่งใจตัวเองไม่อยู่ เหมือนจะเป็นกับดัก เหมือนเราไปเล่นแบบไปเล่นไพ่ไปแทงไฮโลอ่ะเธอมันจะมี feel อารมณ์ที่แบบว่า ยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ความโลภอ่ะยิ่งเสียยิ่งเล่นยิ่งเสียยิ่งเล่นจะมีอารมณ์นั้น เพราะฉะนั้นเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย ต้องระวังโดนหลอกโดนโกงไว้ให้มาก การลงทุนมีความเสี่ยงอะไรที่ไม่แน่ใจ อะไรที่ออกแนวมิจฉาชีพ คอลเซ็นเตอร์จะดูดเงินจะหลอกเอาเงินเรา ต้องระวังต้องมีสติ ส่วนเรื่องของการหาความสุข หาความสำราญ อยากเที่ยว อยากใช้ชีวิต อยากเดินทางไปต่างประเทศ อยากขึ้นดอย อยากไปทะเล อยากกินเหล้า อยากเข้าผับ อยากเข้าบ่อนได้ไหม ได้ แต่ก็ต้องให้มันพอดี เพราะอะไรที่มันเกินความพอดี แสดงว่าเราไม่มีสติ เราไม่รู้จักประมาณตน เราขาดความยับยั้งชั่งใจ สุดท้ายมันจะไม่เหลืออะไร สิ่งที่จะบอกกับคนวันพฤหัสบดีก็คือ จงรู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเอง อยู่นิ่งๆก็ไม่ดีเดือดร้อนนะ อยู่เฉยๆก็ไม่ได้เดือดร้อนนะ รู้จักคำว่ารอก่อนก็ไม่เดือดร้อนเสียหายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ Devil ใบเดียวเนี่ยมันทำให้เกิดความเสียหายอะไรได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะไปพัวพันอะไรกับสิ่งผิดกฎหมายหรืออะไรใดๆ ส่วนสุขภาพดูเรื่องของการนอนการพักผ่อน ดูเรื่องของความจำขี้หลงขี้ลืม ดูเรื่องของความซุ่มซ่ามเจ็บขาเจ็บเข่าเจ็บเท้า ดูเรื่องอารมณ์ที่หงุดหงิด และดูเรื่องของ ระบบสืบพันธุ์ มดลูกรังไข่อวัยวะเพศต่างๆ ต้องดูด้วยนะคะ แล้วอะไรล่ะที่จะทำให้เรายับยั้งชั่งใจจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายได้ Devil ต้องเจอพระอุปคุต สิ่งไม่ดีต้องเจอพระอุปคุต คนเมตตาเอ็นดูต้องบูชาพระสังกัจจาย เงินทองโชคลาภให้ไหว้พระศิวลี สามองค์นี้เรียกว่าสามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภ พกติดตัวไว้ ป้องกันผีป้องกันภัย ขจัดอุปสรรคหมู่มารคนไม่ดีคนชั่วคนเห็นแก่ตัวทั้งหลาย ช่วยเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เรียกโชคลาภเป็นเมตตาเป็นมหาเสน่ห์เป็นพระพุทธคุณ พระพุทธเจ้ายกย่องสามพระองค์นี้ว่าเป็นเลิศในเรื่องของการบูชาแล้วมีลาภ ย้ำพระพุทธเจ้าเป็นผู้ยกย่อง ฉันไม่ได้พูดเองไปพิมพ์คำว่าสีวลีใน Google แล้วจะรู้ว่าจริงไหม ใครอยากได้บูชาพกติดตัวไว้พกใส่กระเป๋าตังค์ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรีค่ะ ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ หมู่เกาะและ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้บวกเพิ่ม ยี่สิบห้า บาทค่ะ แคปหน้าจอไว้อยากได้ไว้บูชารีบๆเลยนะคะ ช่วงนี้มันจะมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายับยั้งชั่งใจไม่ได้เราจะขาดสติ ดูดีๆ นั่งสมาธิสวดมนต์ นับถือแขกให้ไหว้พระแม่กาลี นับถือพุทธขอพรพระพุทธชินราช พระพุทธรูปปางมารวิชัย ปล่อยปลาเสริมดวง ปล่อยวิญญาณเสริมดวงนะ ไอ้พวกวิญญาณเล่ร่อนสัมภเวสีผีทั้งหลายนะนะ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เขา นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เขา เลขเด่นเลขมงคล ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ หรือเลขคนตายนะ ใครอยากดูดวงเช็คดวงส่วนตัวกันด้วย ก็ทักมาได้ เปิดไพ่ยิปซีเริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาทค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ